เตรียมไก่ก่อนส่งให้ลูกค้า อันนี้มีส่ง 2ตัว ตอนเช้าผมจะมาให้กินข้าวเลยเนี่ยเพราะผมจะส่งแต่เช้าส่งประมาณ1 โมง 1 โมงครึ่ง ให้อาหารตอนเช้าก็จะให้เป็นข้าวเปลือกผสมข้าวสุกหรือหัวอาหารก็ได้ผม ก่อนไก่เดินทาง ถ้าเราให้เป็นข้าวเปลือกอย่างเดียวบางทีไปย้ายที่ผิดที่ผิดอากาศกระเพาะอาจจะไม่ย่อยก็ได้ ถ้าข้าวเปลือกอย่างเดียว ต้องผสมข้าวสุกเขาบ้างหรือว่าถ้าเกิดให้กินข้าวสุกอย่างเดียวเนี่ย เวลาเราใส่กล่องไปเนี่ย ขี้เขาจะเหลวถ้ากินข้าวสุกอย่างเดียวเนี่ยขี้จะเหลว ขี้เหลวแล้วก็เขาจะเขี่ยรังขาด รังก็จะขาดระหว่างทางที่เดินทางเลย ก็จะมาผสม ข้าวเปลือกกับข้าวสุกให้เขากินหรือเป็นข้าวเปลือกกับหัวอาหารก็ได้เอ้ยข้าวสุกกับหัวอาหาร อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ผสมกันเลย แล้วก็มี ให้กินยาแก้แพ้ไปด้วย1 เม็ด แล้วก็ กรอกด้วยน้ำ ไบโอ B12 ป้องกันไก่ผิดอากาศ แล้วในกล่องผมก็จะใส่แตงกวาไปได้ ให้เขากินระหว่างทาง บางสูตรบางคนลูกค้าบางคน เขาก็จะให้ผมใช้น้ำตาลผสมข้าวสุก ให้กิน แล้วแต่เขาสั่งมาเขาชอบผมก็ทำแบบนั้นเพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นการป้องกันไก่ไม่ให้ผิดอากาศไม่ให้ป่วย ใช้น้ำตาลทรายผสม กับข้าวสุก ให้ไก่กิน ก็เป็นอีกสูตรหนึ่ง ผมก็ไม่เคยลองแต่ว่าลูกค้าเขาบอกมา ครับก็ ตัวนี้เป็นม้าล่อ ส่งไปจังหวัดสุรินทร์ ก็ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ทำคลิป ไม่มีอะไรจะลง คือลงไปก็ โดน เตือนโดนเตือนโดนเตือนก็เลย หยุดมาพักหนึ่งแล้วอันนี้ก็ลง มาถ่ายดูเล่นๆก็สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ